นี่คือความที่หลง บวกบูชาบวก กันทั้งโลกมันก็เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวกันทั้งโลก เห็นแก่ตัวนี่ก็ดูดิ มันก็ไม่เห็นแก่ผู้อื่นนี่ก็มันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวมันก็ไม่เห็นแก่ผู้อื่น แล้วไม่เห็นแก่ธรรมะหรือความถูกต้องด้วย ความเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ผู้อื่นอย่างแล้วไม่เห็นแก่ธรรมะด้วยแล้วอะไรมันจะเหลือ ความเห็นแก่ตัวแล้วมันทำลายโลกกำลังทำลายอย่างยิ่งจวนจะวินาศอยู่แล้ว ยังไม่ค่อยจะสนใจกัน พวกนายทุนทั้งหลายในโลกก็เห็นแก่ตัว พวกชนกรรมาชีพทั้งหลายมันก็เห็นแก่ตัว เพราะนายทุนน่ะมันเอาเปรียบชนกรรมาชีพโดยความเห็นแก่ตัว นี่พวกชนกรรมาชีพก็ต่อสู้ด้วยความเห็นแก่ตัว มันทันกันนะ ให้มันเกลือกินเกลือ มันก็ได้ต่อสู้กันระหว่างนายทุนกับชนกรรมาชีพ นายจ้างก็เห็นแก่ตัวลูกจ้างก็เห็นแก่ตัว เอาเลย เมื่อเห็นต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตัวอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็คือการต่อสู้อีกเหมือนกัน การพยายามที่จะทำลายล้างกันอยู่นั่นไม่ว่าเป็นลูกจ้างนายจ้างแก่กันและกัน คนมั่งมีก็เห็นแก่ตัวคนยากจนก็เห็นแก่ตัวก็มีปัญหา นี่คือความไม่มีธรรมะไม่มีธรรมะไม่มีใครเห็นแก่ธรรมะไม่มีใครเห็นแก่ผู้อื่น ถ้าเกิดความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวอย่างรุนแรงรุนแรงรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สัตว์เดรัจฉานมันเท่าเดิม สัตว์เดรัจฉานเห็นแก่ตัวเล็กน้อยมากตามสัญชาตญาณของสัตว์เดรัจฉานก็เท่าเดิมกี่พันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีแล้วก็เท่าเดิม แต่มนุษย์มันเพิ่มเพิ่มเพิ่มไม่รู้กี่ ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านเท่า ความเห็นแก่ตัวจึงเต็มไปในโลกมนุษย์ สัตว์โลกสัตว์เดรัจฉานก็พลอยเดือดร้อน เพราะความเห็นแก่ตัว พอเห็นแก่ตัวมันก็ไม่เห็นประโยชน์ของผู้อื่นไม่เห็นแก่ความถูกต้องใดๆก็ทำไปตามพอใจนะ มันเกิดอาการเลวร้ายมากขึ้นมากขึ้นในโลกนี้ มลภาวะทั้งหลาย เกิดมาจากผู้เห็นแก่ตัวทั้งนั้น การทำลายธรรมชาติเป็นสวยงามมันมีประโยชน์ให้หมดไป ก็เป็นเรื่องของผู้เห็นแก่ตัวทั้งนั้นนะ การยุ่งยากลำบากขัดข้องต่างๆนานาการ เบียดเบียนกันทำลายการปล้นการปล้นการจี้การอะไรที่ว่าเป็นสิ่งเลวร้ายนี่ก็มาจากผู้เห็นแก่ตัว ผู้เห็นแก่ตัวนี่มันขี้เกียจมันไม่อยากทำงานแต่มันจะเอาประโยชน์ดูให้ดี ผู้เห็นแก่ตัวนี่ไม่สามัคคีไม่สามัคคี จะเรียกร้องมาทำประโยชน์ใดๆช่วยกันเป็นส่วนรวมไม่เอากูไม่เอากูไม่ทำให้คนอื่นทำแล้วเขาได้ประโยชน์เขาพลอยได้ประโยชน์นั่นคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวนั้นอิจฉาริษยาอิจฉาริษยา เราไม่มีปัญหายุ่งไปหมด คนเห็นแก่ตัวก็ประกอบอาชญากรรม ถ้าไม่มีคนเห็นแก่ตัวถ้าไม่มีคนเห็นแก่ตัวขอฟังดีๆไม่ต้องมีคุกไม่ต้องมีตารางไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมีโรงพยาบาลบ้า กลัวโยมจะลืมอาตมาขอพูดซ้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าไม่มีความเห็นแก่ตัวในโลกนี้ ในโลกนี้ไม่ต้องมีคุกไม่ต้องมีตารางไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมีโรงพยาบาลบ้า จริงไม่จริงไปคิดดู ที่มันต้องมีคุกกันสร้างกันไม่ไหวมี ตำรวจมีศาลมีโรงพยาบาลบ้าจนสร้างกันไม่ไหวเพราะคนมันเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัวเป็นผู้ทำให้มันจำเป็นต้องมี สิ่งเหล่านี้ อย่างนี้คนเห็นแก่ตัวมันก็ยังกำลังเพิ่มมันไม่ใช่กำลังลด เพราะมีสิ่งส่งเสริมความเห็นแก่ตัว อะไรส่งเสริมความเห็นแก่ตัว ว่าเรื่องบวกทั้งหลาย เรื่องอารมณ์บวกกามารมณ์ทั้งหลาย เข้ามาแล้วก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวก็ทวีกัน ให้มีที่สิ้นสุด เดี๋ยวนี้มีการเป็นอยู่กันอย่างที่เรียกว่าแข่งกับเทวดา เทวดายอมแพ้แล้วนะ ห้องน้ำของเทวดาไม่มีราคาล้านแล้ว แต่ได้ยินว่าห้องน้ำบางคนในกรุงเทพราคาตั้งล้าน เทวดาแพ้ ทำอะไรที่แข่งเทวดาอย่างนี้ มันจะรู้สิ้นสุดกันได้อย่างไรเล่า เรื่องอาหารเรื่องเครื่องนุ่งห่มเรื่อง เครื่องใช้ไม้สอยที่อยู่อาศัยแม้แต่หยูกยา มันก็ส่งเสริมกามารมณ์ส่งเสริมกามารมณ์ยกเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องสูงสุด เป็นเรื่องมีหน้ามีตาเป็นเรื่องมีเกียรติยศ มีเกียรติยศก็จะเพื่อแสวงหาสิ่งเหล่านี้นี่โลกปัจจุบันกำลังเป็นอย่างนี้ เลยพูดกันไม่รู้เรื่อง พูดจากันไม่รู้เรื่องเที่ยต่อรองอะไรกันก็ไม่รู้เรื่อง เพราะต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตัว องค์การโลก พูดกันไม่รู้เรื่อง มากว่าเท่าที่ได้ยินได้ฟังได้อ่านมาในองค์การโลกพูดกันไม่รู้เรื่อง ต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตัวต่อสู้ป้องกันประโยชน์ของตัวพูดกันไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้ องค์การโลกจึงสร้างสันติภาพในโลกไม่ได้เพราะมันมีแต่เรื่องของผู้เห็นแก่ตัวต่อสู้แย่งชิงกัน เขาพูดเงียบๆใหญ่โตไปว่าเลิกองค์การโลก สร้างองค์การศาสนาดีกว่า เลิกยูโน UNO United United Nation Organization เสีย เปลี่ยนเป็น United Religion Organization เป็นยูโรยูโรเสียนั่นนะ จะค่อยๆพูดกันรู้เรื่ององค์การโลกจะพูดกันรู้เรื่อง หรือว่าอย่างน้อยก็ให้ยูโรมันควบคุมยูโน ยูโนมันลดความเห็นแก่ตัวมันจะพูดกันรู้เรื่องโลกนี้จะมีสันติภาพ เอาละสรุปความว่าไอ้เรื่องเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวนี่ กำลังทวีขึ้นมาในโลกทวีขึ้นมาในโลก ใครมีอำนาจก็กอบโกยประโยชน์ได้มากเพราะความเห็นแก่ตัว แล้วเขาจะครองโลก คนตรงนั้นมันก็ไม่ยอม ที่คนเดียวจะครองโลกมันก็ต่อสู้ต่อสู้ไม่มีที่สิ้นสุด อีกกี่ร้อยปีร้อยพันปีมันก็ไม่สิ้นสุดที่จะครองโลกคนเดียวก็มีคนต่อสู้ ถ้าทัดเทียมกันขึ้นมามันก็ทำลายล้างกันก็วินาศกันทั้งโลก นี่ความเห็นแก่ตัวกำลังจะทำโลกให้วินาศ มาจากความหลงบูชาบวกบวกนี้คือกามารมณ์ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ในฐานะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง คือสุดโต่งฝ่ายหนึ่งเรียกว่า กามสุขันธิกานุโยคหยุดบูชากามารมณ์มันเสีย นี่ฝ่ายที่ตรงกันข้ามก็อย่าไปเอากับมันเลยแต่คนก็ไม่ก็จะเอากันอยู่แล้วเรื่องทรมานร่างกาย ที่เอาตรงกลางพอดีตรงกลางพอดี ไม่ตรงไปในทางกามารมณ์ไม่ตรงไปในทางทรมานร่างกายเอาพอดีพอดีเป็นอยู่อย่างถูกต้องพอดี คำว่าพอดีพอดีนั่นสำคัญมาก ไม่เหมือนคำพูดเล่นพูดเหมือนกับคำพูดเล่นเล่นแต่เป็นคำพูดที่สูงสุดพอดีพอดีเนี่ย จะทำให้อยู่ในโลกนี้อย่างเป็นสุขที่สุดและจะบรรลุมรรคผลนิพพานก็ได้ แม้จะบรรลุมรรคผลนิพพานก็เป็นเรื่องต้องพอดีพอดีพอดียิ่งขึ้นไปพอดีที่สุดเนี่ย แม้ว่าจะอยู่ในโลกนี้เป็นคนธรรมดาสามัญก็ต้องมีความถูกต้องและพอดีพอดีอย่าให้มันเกิน มันจะไม่ยุ่งยากลำบากเหมือนกับที่เขาไม่รู้จักพอดี เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนุ่งเรื่องห่มไม่รู้จักพอดีไม่มีคำว่าพอดี มีแต่ แค่มันดีดีไม่มีที่สิ้นสุดนั่น